สวัสดีครับวันนี้ต่อนกเขานะครับ เดี๋ยว ผมจะไปดูนะครับมันได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ลอง ตั้งแต่ตอนเช้านะครับเพิ่งได้ตอนประมาณบ่ายสองกว่าๆแก่ๆนี่ครับ ผมไม่รู้ว่านก นกไอ้แฟนซีต่อได้หรือเปล่าผมเอามาลองดูนะครับแต่ได้เฉลยอยู่ สามสี่ ตัวแล้วนะครับ นี่ครับ เจ้าสองครับเจ้าสอง เจ้าสองหัวขาวครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นี่ครับนี่ครับ เจ้าสองครับเจ้าสองครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเอาลงมาให้ดูนะครับ ลงมาเลยเพื่อน เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ อ่า พะเนียดนะครับ พะเนียดเก่านะครับ โอ้โหลายปีกสวยมากครับตัวนี้ อืม สนับปีกถี่ยิบเลยครับ โอ้โหสวยสวยตัวนี้ เดี๋ยวขอดูมีของดีหรือเปล่านะครับ อืม แข้งยังไม่แดงเท่าไหร่นะครับเป็นนกปีนี้นะครับ อือนี่นะครับ เจ้าสองครับแฟนซีครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว ดูดู ดูนี่นะครับ กล้องกล้อง ที่กล้องก่อน สนับปีกนะครับ อือหือสวยครับตัวนี้ มีของดีหรือเปล่าครับ หัวแต้มไม่มีนะครับ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองนะครับ เดี๋ยวดูแข้งนะครับดูแข้ง น่าจะนกปีนี้แหละครับ อืม เป็นนก น่าจะคารมอยู่นะครับ นิดหน่อยครับนิดนิดหน่อย เดี๋ยวดู เอาเอาเจ้าสองเอาหน่อยเอาหน่อย อือหือแฟนซีต่อนะครับแฟนซีต่อ โอเคครับเดี๋ยวผมไปดูหมายต่อไปนะครับ